นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์แกนนำและผู้ร่วมก่อตั้งพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าชวนชมคลิปวิดีโอการนำเสนอแผนหนองสาหร่ายโมเดลจังหวัดกาญจนบุรีส่วนหนึ่งของการพบปะพูดคุยกับปราชญ์ชาวบ้านที่หนองสาหร่ายจังหวัดกาญจนบุรีครับผมพูดถึงความตั้งใจของผมในการเดินหน้าการเมืองครั้งนี้ความเปิดกว้างในการรับฟังความเห็นของทุกๆท่านครับ
ก่อนอื่นนะครับต้องรู้สึกดีใจจริงๆนะครับผมมาวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นความตื่นเต้นส่วนตัวผมไม่ได้พูดแบบหาเสียงหรือพูดมาเพื่อเอาใจทุกท่านนะครับยากมากที่จะเอาปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยมารวมตัวกัน แล้วมานั่งคุยกันนะฮะก็จริงวันนี้เสียดายเวลาสั้นมากไปนิดนะครับด้วยความเกรงใจทุกท่านแต่ไม่เป็นไรครับเป็นครั้งแรกเราคงจะมีครั้งต่อๆไปได้ ผมเองมีโอกาสเติบโตจากลูกชาวบ้านเหมือนกับทุกท่านนะครับผมเป็นคนท่าม่วงที่เมืองกาญพ่อเป็นคนจีนนะฮะค้าขายอยู่ที่ตลาดท่าม่วงแล้วก็อาศัยเรียนหนังสือ นะไต่เต้าด้วยการเรียนหนังสือ นะแล้วก็ค่อยๆเติบโตมา ก็ไม่คิดนะครับวันหนึ่งจะเข้าไปบริหารประเทศ มาวันนี้ความตื่นเต้นผมนี้ครับผมได้ถูกรับมอบหมายจากท่านสมคิดได้มอบหมายว่าให้ผมเนี่ยช่วยดูแลเรื่องเศรษฐกิจฐานรากจริงถ้าท่านสังเกตดูนะครับตลอดเวลาที่ผมเป็นรัฐมนตรีบริหารกระทรวงต่างๆนโยบายผมเกือบทุกนโยบายล้วนแต่เอาลงมาข้างล่างทั้งสิ้นอันนี้โชคดีเพราะว่าผมเนี่ยโชคดีที่ได้รับความรู้เนี่ยนะเริ่มต้นจากคุณหมอประเวศมาร่วมตั้งมูลที่สัมมาชีพ กับคุณหมอประเวศมาด้วยกัน และนโยบายทั้งหมดผมที่ผมเวลาผมบริหารกระทรวงเนี่ย ผมจะเน้นลงมาที่ข้างล่างที่ชุมชนแม้กระทั่งผมเป็นรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยนะครับผมก็เสนอนโยบายเขาเรียกว่า Energy for All เป็นการตั้งการที่เอาพลังงานลงมาหาชุมชนให้ได้เนี่ยนะครับ นั้นมาวันนี้คือเป็นความตั้งใจที่สำคัญมากเพราะว่าพวกผมตัดสินใจมาทำการเมืองอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมกลับวิธีคิด รบกวนพี่ศิวโรจน์เนี่ยบอกว่าผมอยากเจอ ตัวจริงที่จะช่วยกันคิด และแนะนำให้กับพวกผมแล้วครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่นโยบายเศรษฐกิจฐานรากเนี่ย ของชุมชนจริงๆเนี่ย จะเกิดจากพวกท่านพวกพี่ๆทั้งหลายเนี่ยนะครับ ที่ทำมาทั้งชีวิต เห็นหมดแล้ว ว่ามันควรจะต้องทำยังไงแล้วบอกพวกผม ว่าอยากทำยังไงแล้วจะให้ทำอะไรเชื่อมโยงให้เป็นนโยบายแล้วผมจะใช้นโยบายตัวนี้ในการหาเสียง เรื่องเศรษฐกิจฐานรากซึ่งผมว่าหลายอย่างเนี่ยมันได้ทำไปแล้วแล้วมันเคยทำได้ดีนะครับตั้งแต่อาจารย์ไพบูลย์ก็ทำซิปทำพอชวันนี้ผมคิดว่าสถานการณ์มันวนมาอีกครั้งหนึ่งถ้าเราเอาเรื่องนี้มาเป็นประโยชน์บวกกับความคิดของพระประเวศบวกกับที่พี่ศิวโรจน์นำเสนอโครงการหนองสาหร่ายโมเดลแล้วก็เดี๋ยวคงได้ฟังจากพี่ๆปราชญ์ชาวบ้านที่ทำต่างๆเนี่ยเอามารวมกันตกผลึกยังไง